สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Revelation นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงความสำเร็จในการรักษาโรค Tics Tourette นะครับ อันนี้เป็นเคสที่ 1 แล้วผมก็กะว่าจะลองหามาอ่านให้ฟังดูเรื่อยๆนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคนนี้เนี่ยชื่อ Brent E. Wyman. I'm 32 years old. Ever since I was a child, I had Tourette syndrome, which included 1,000 of tics a day. เขาอายุ 32 ปีนะ ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเนี่ย เขาก็มีโรคทูเร็ต แล้วก็เขามีอาการกระตุกแบบติ๊กเนี่ย ถึงวันละ 1,000 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ Around 20 years old or so they receded to frequency, which is not uncommon. แล้วก็เป็นเวลา 20 ปีแล้ว อาการนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความถี่เนี่ยลดลงนะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ไม่ปกตินะ โอเค However, I maintain tics in my neck and shoulders where I would constantly grind my neck and twist it. อย่างไรก็ดีเนี่ยเขาก็ยังคงมีอาการติ๊กอยู่ที่คอแล้วก็หัวไหล่ แล้วก็เขาก็ยังคอยที่จะขยับคอเนี่ย แล้วก็บิดคอไปมาของตัวเขาเนี่ยนะ This has left me with so much pain in my neck and it has been hard to sleep and function in daily life. โอ้ยมันยากมากเลยในชีวิตของเขาเพราะว่าเขาเจ็บคอมากอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาใส่คอเยอะนะ แล้วก็นอนหลับก็ยากด้วย ใช้ชีวิตยากลำบากมากเลย โอเคนะ ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่า I'm on round 35 of ALA at 200 milligram. Never had dental fillings, but was military and had tons of vaccinations. เขาบอกว่าอยู่ในรอบที่ 35 กิน ALA โดสที่ 200 มิลลิกรัมนะ ไม่เคยมีอมัลกัมอยู่ในฟัน อมัลกัมที่เป็นเหล็กสีเงินนะครับ อุดฟันเนี่ยไม่มีเลย แต่ว่าเขาเคยอยู่ในทหารมาก่อน แล้วก็มีการฉีดวัคซีนเยอะมากนะ เท่าที่ทราบคือทหารอเมริกันเนี่ยต้องได้รับการฉีดวัคซีนเยอะมาก อาจจะป้องกันการแพร่เชื้อ ไม่ให้มีการติดเชื้อกันในแคมป์ทหารนะ My tics are nearly non-existent. I still have a few every day, but very infrequently compared to the past. บอกว่าอาการติ๊กของเขาเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีอยู่บ้างนะครั้งสองครั้งเนี่ยในทุกๆวันนะก็ยังเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่บ่อยละนะเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อในอดีตที่ผ่านมา And the pain in my neck stays somewhere around 0 to 3 out of 10. Formerly, it fluctuated between 4 to 9. การเจ็บคอยังให้คะแนนสัก0ถึง3คะแนนเนี่ยจาก 10 ก็ยังเจ็บบ้างนะ แต่ว่าลดน้อยลงมากจากเมื่อก่อนที่จะเจ็บขนาดที่ว่าให้ตั้งแต่4ถึง9คะแนนเลยจากเต็ม 10 ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยที่เขา อาการดีขึ้นมาก ตรงนี้เนี่ยทำไมเขาถึงยังไม่หายไปเลยนะ หลังจากการขับสารประหลอดก็ต้องบอกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยยังขับสารประหลอดออกไปได้ไม่ 100% เขายังอยู่ในรอบที่ 35 เท่านั้นเองนะด้วย ALA ขนาด 200 มิลลิกรัม ซึ่งรอบ 35 เนี่ยก็แปลว่าเขาทำมาไม่ถึงปีเท่านั้นเอง ก็ ปกติแล้วเวลาที่เราจะขับสารออกประหลอดออกไปหมดเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้ประมาณสักอาจจะปี 2 ปี 3 ปี ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมี ปริมาณสารประหลอดเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ALA ขนาด 200 มิลลิกรัมเนี่ยก็เขาก็ขึ้น เพิ่มโดสไปเยอะแล้วล่ะ เยอะไปกว่าปกติเยอะมากละ ก็ ส่วนใหญ่เป้าหมายก็จะอยู่กันที่ 300 มิลลิกรัมหรืออาจจะมากกว่านั้นเพื่อที่จะเอาประหลอดที่ซ่อนอยู่ในเซลล์สมองออกมาให้ได้มากที่สุด ตรงนี้ก็ต้องถือว่า ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคทูเร็ตเนี่ย มันไม่มีทางรักษาในทางการแพทย์เลย มันเป็นโรคที่คนที่เป็นเนี่ยต้องจำยอมที่จะต้องอยู่กับโรคไปตลอดชีวิต แล้วก็ยาของหมอก็แค่ระงับอาการ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ผล เพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคเรื้อรัง แล้วก็ถ้าเป็นก็เป็นหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีทั้งขยับคอ ส่ายคอ กระตุกตามกล้ามเนื้อมัดเล็กต่างๆ กระตุกตากระตุกปาก กระตุก หัวไหล่ ยักไหล่ ขยับแขน สะบัดแขน กระตุกแขน กระตุกขานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งว่าการขับสารประหลอดออกไปช่วยทำให้โรคนี้หายไปได้ ช่วยรักษาโรคนี้ให้หายได้ แล้วก็ เขาก็จะไม่ต้องมากลับมากินยาอีก เพราะว่าเขาได้รักษาที่ต้นเหตุของโรคไปแล้ว โอเค วันนี้ก็มาเล่าเรื่องสั้นๆนะครับ ก็ จะได้ให้เห็นว่า โรคนี้มันมีทางรักษาจริงๆ แล้วก็ คุณก็จะต้องเรียนรู้ว่าสารประหลอดคืออะไร มันเข้ามาอยู่ในร่างกายได้ยังไง แล้วมีวิธีการขับสารประหลอดยังไงให้ปลอดภัย แล้วก็ไม่อันตราย และ มันยังเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องเกี่ยวกับยีสต์ด้วย เพราะว่าถ้ายีสต์เพิ่มการกระตุกก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ ต้องเข้าใจว่ามีเรื่องที่ต้องศึกษาเรียนรู้นะฮะ โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าสงสัยอะไรยังไงนะ ก็ลองมาดูตามที่ใน คอมเมนต์ได้เลยนะ ผมก็จะบอกว่าคุณจะต้องศึกษาหาข้อมูลยังไงนะ แล้วก็ถ้าศึกษาแล้วได้รักษาตามนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะหายจากโรคนี้ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ